สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ คือ จิมอะ มีเรื่องน่าตื่นเต้น ไม่รู้จะตื่นเต้นหรือยังไงเนาะ หากทุกท่านจำได้ จิมอะเอ้ย จิมเคยเล่าให้ฟังหรือยัง คือเมื่อช่วงต้นเดือนเมษาค่ะ จิมได้มีโอกาสไปทริปของ บริษัทบริษัทหนึ่งใช่ไหมคะ ไปดูโรงงาน โรงงานของเขาเนี่ยก็อยู่แถวสุราษฎร์ ทริปนั้นก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะ มันก็มีความตื่นเต้นสนุกสนานเห็นอาณาจักรทุกอย่าง แต่กลายเป็นว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ ทาง พี อาร์ ของบริษัทนี้เขาก็ส่งในไลน์กันว่า เอ้ย ม- มีเหตุแล้วนะ คือมีผู้ที่ร่วมทริปเนี่ย ติดโควิด เอาแล้วนะคะอันนี้ก็แบบใจแวบเลยนะคะ ที่คนนี้เขาเป็นเหมือนเป็นสตาฟเนี่ยแหละค่ะ สตาฟท้องถิ่นในจังหวัดสุราษฎร์นั่นแหละ แล้วเขาก็มาดูแลความสะดวกสบายนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่รู้นะว่าเขาติด ที่เขารู้เพราะว่าที่โรงแรมอะค่ะ ที่เราไปพักอะ เขาก็แจ้งพี่คนนี้มาที่พักอยู่ห้องนั้นว่า คนที่มาพักก่อนคุณอะติดโควิด ดังนั้นเนี่ย คุณก็ควรไปตรวจนะเนาะ อืม ดังนั้นพี่เขาก็เลยไปตรวจ และ ก็มาทราบว่าตัวเองติดโควิด ซึ่งมันก็มีอยู่สองกรณีนะคะว่า เขาติดเพราะเขาไปนอนห้องคนที่ เป็นโควิด หรือไปติดจากที่อื่นนะคะ ในวันอื่น ซึ่งพี่คนนี้เนี่ยประเด็นก็คือเขาก็มานั่งรถตู้คันเดียวกับจิมด้วย เอาแล้ว <laughs> ตอนนั้นพอได้ทราบแบบนี้แบบ อืม จะยังไงนะ ก็ เพิ่งทราบเรื่องตอนกลางคืนวันเสาร์ ใจอ่ะ ตอนนั้นนะคะ ใจคือจะไปโรงพยาบาล จะไปตรวจ ฉันอยากรู้ แล้วก็มี question ว่า โรงพยาบาล ทำไมไม่รับตรวจ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เออ นะ แต่ว่าคือเขาก็ต้องมีช่วงเวลาพักนะคะ เพราะว่าเขาก็ ตรวจกันตั้งแต่ แปดโมง แปดโมงเช้าเนี่ยค่ะ จนถึงตอนเย็นนะคะ เขาก็ต้องมีเวลาพัก พักของเขาบ้าง พอจิมได้ยินข่าวปุ๊บ จิมก็โทรเช็คโรงพยาบาลเลยนะคะ ว่า มีที่ไหนตรวจเท่าไหร่ อะไรยังไง มีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง จิมก็โทรไปโรงพยาบาลสินแพทย์เนี่ยนะคะ ก็บอกกันตรงๆอะเนาะ ถ้าอยากได้ใบรับรองแพทย์เนี่ยคือ สามพันแปดร้อย แต่ถ้าตรวจเฉยๆอะ สามพัน จิมเลยอ่ะ โอเค วันพรุ่งนี้ไป ก็คือวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ก็ จิมก็ไปตอนประมาณสัก เก้าโมง เก้าโมงกว่า เรา walk in เข้าไป เขาจะมีรถรถกอล์ฟอะค่ะ รับส่งไปยังตึก ตึกเอ่อตึกห้ามั้งคะถ้าจิมจำไม่ผิดนะ ซึ่งรถที่ขับเข้าไปตรวจโควิดอะค่ะเยอะมากเยอะมากจริงรถรถติดรถแน่นเลยนะคะแต่ walk in ง่ายมาก ชิลๆนะคะพอรถกอล์ฟเข้าไปจอดปุ๊บเราก็ไปจุดที่เขา ลงทะเบียนจ่ายตังค์นะคะก็ไปนั่งรอตรงนั้นร้อนๆหน่อย ก็รอสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งเองอะ สักครึ่งชั่วโมงพักหนึ่งไหม <laughs> สักประมาณนั้นนะคะประมาณนั้น ก็นั่งเพลินๆ ฟังเพลงอะไรไปนะคะเจ้าหน้าที่นี่วิ่งไปทางรถนะไหนจะไปแต่ละรถเอาเอกสารจ่ายตังค์โน่นนี่นั่น พวก walk in เขาก็ต้องดูแลด้วยนะแล้วก็มารับเอกสารจ่ายตังค์แล้วก็พอจิมได้คิวปุ๊บนะคะได้คิวของตัวเองพอจ่ายตังค์เสร็จ รอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้คิวแล้วก็เดินไปเดินไปเดินไปไปจุดตรวจนะคะไปนั่งแป๊บเดียวประมาณสักไม่ถึงหนึ่งนาที อ่ะสองนาทีอ่ะคือไปนั่งแล้วก็ เจ้าหน้าที่จะให้เราทำใจก่อนแล้วเขาก็ให้เราถอดแมสแล้วเขาก็แทง เอออย่าเรียกว่าแทงค่ะเอาไม้ตรวจเนี่ย แหย่เข้าไปจมูก นะคะ ครั้งนี้คือจิมจะบอกว่าครั้งนี้จิมตรวจเป็นครั้งที่สองครั้งแรกของจิมอะด้วยความที่จิมโหมงานหนักเกินไปไม่ได้พักผ่อนพักผ่อนน้อยความเครียดทุกอย่างจิมเลยน็อกแล้วเข้าไป admit ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งอีกที่หนึ่งนะคะแล้วเขาก็ต้องตรวจโควิดก่อนที่จะเข้าไป admit เอออันนั้นจิมโดนไปครั้งหนึ่งซึ่งปลอดเชื้อ ครั้งนี้คือครั้งที่สองที่จิมโดนแต่เกิดเนื่องจากเหตุที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ ก็ ครั้งแรกของจิมอะจิมปวดท้ายทอยมากเลยนะมันแบบจืดขึ้นมาแล้วแบบปวดหัวปวดปวดไปหมดเลยไม่รู้ว่าตอนนั้นอ่ะเพราะตัวเองเป็นไข้ด้วยหรือเปล่านะคะก็เลยแบบรู้สึกไม่สบายตัวมากๆแต่ครั้งนี้ ด้วยความที่ตัวเองไม่ได้เป็นอะไร ครั้งนี้กลายเป็นว่าปวด ตรงท้ายทอยแต่ว่าไม่ปวดขมับไม่ปวดตรงนี้ไม่ปวดไม่ปวดเลย แต่มันจะแบบรู้สึก <laughs> อยากแบบ จมูกเงี้ยค่ะเออแล้วจากนั้นเขาก็ควาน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 ในในช่องคอในปากนะคะ ก็จบไปค่ะนี่ ใบ บริการ <laughs> ค่าตรวจนะคะ สามพัน เราจะรอผลเนี่ยผลตรวจประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะแล้วเขาจะแจ้ง เอส เอ็ม เอส มาว่าเราอะไรอย่างไรแล้วถ้าอยากได้ใบรับรองแพทย์เนี่ยก็เดี๋ยวไปคุยกับคุณหมอก็จ่ายอีกแปดร้อยตอนนี้ จิมกำลังรอ ผลตรวจ ซึ่ง ใจนี่แบบ ลุ้นมากเลยค่ะลุ้นมากๆคือ มันใกล้ตัวมากๆเลยนะคะสำหรับโควิดนะ ก่อนหน้านี้เราก็คิดว่าไกลตัวเพราะเราไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะไม่ได้ออกทริปแต่นี่เป็นการออกออกทริปครั้งแรกมั้ง ก็ก็มาเจออะไรที่แบบนี้เลยเราก็คือจิมเชื่อว่าไม่มีใครตั้งใจหรอกไม่มีใครตั้งใจคือถ้าเรารู้ว่าเราเป็นน่ะเราไม่ไม่ไปแน่นอนใช่ไหมคะเราต้องรักษาตัว ก็จิมก็เชื่อว่าพี่คนนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยตอนนี้พวกจิมก็ส่งกำลังใจให้กับเขาเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ ถามว่าตอนที่ครั้งแรกที่เขา โทรมาแจ้งค่ะ เชื่อไหม <laughs> จิมปวดหัวขึ้นมาทันทีเลยอะแบบรู้สึกไม่สบายตัวรุมๆเหมือนจะมีไข้เหมือนไอแล้วก็เหมือนจะแบบ กลิ่นฉันยังได้กลิ่นอยู่ไหมคือมันเป็นมันเป็นอันเนี้ยเขาเรียกว่าอาการแพนิคหรือเปล่า คือ พอ ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เป็นอะไรนะคะพอพอเขา แค่แบบมีแมสเสจมาบอกว่าต้องไปโน่นนี่นั่นนะหรือว่ากักตัวอย่างเงี้ย โหอาการมาเต็มเลยค่ะแต่ไปวันนี้ก็ชิวๆนะคะก็ส่วนผลเนี่ย จะเป็นยังไงก็หวังว่า จะไม่เป็นอะไรนะคะแล้วก็โชคดีอยู่อย่างคือ ได้ work from home ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านไม่ไม่ได้กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่นะเพราะว่าถ้ากลับไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เราต้องเดินทางเนี่ยโอ้โหมันต้องเรื่องเยอะเลยนะคะเพราะเข้าไปในจังหวัดก็ไม่เขาจะต้องมีการตรวจอะไรอีกเยอะแล้วก็มันคงเรื่องเยอะกว่านี้มากอ่ะดีนะคะที่ ไม่ได้กลับบ้าน work from home เนาะ ก็หวังว่าตัวเองจะปลอดภัยแล้วก็จะไม่เป็นผู้แพร่เชื้อให้กับผู้อื่นนะคะก็ ตอนนี้ โควิดใกล้จริงๆค่ะดังนั้นก็ขอให้ทุกท่าน การอย่าตก ปิดแมสด้วยนะคะอ๋อ อย่าเพิ่งด่าจิมนะคือจิมอยู่บ้านคนเดียวคือจิมอยู่บ้านคนเดียวจริงๆนะคะดังนั้นเนี่ยก็ ก็ไม่ต้องปิดแมสนะคะแต่ว่าถ้าสั่งซื้อหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยจิมก็ปิดแมสแล้วใส่ถุงมือนะคะ ก็ช่วงนี้ก็คงต้องทำแบบนี้ไปก่อนค่ะ รอจนกว่าผลจะออกแล้วถ้าผลออกยังไงเนี่ยจิมก็จะมาบอกทุกท่านนะคะถามว่าน้อยไหมน้อยถามว่ากลัวไหม อืม อะไรอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะแล้วก็ก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องรักษากันไปว่าอย่างนั้นนะคะถ้าถ้ามันเกิดอะไรอะนะแต่ว่าน้อยไหมน้อยอยากรู้คำตอบเลยอะ <laughs> ไม่อยากรอ ไม่รู้ทุกท่าน จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่า เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยทุกทุกท่านนะคะห่างไกลโควิดค่ะแล้วก็ช่วงนี้จิมก็กักตัวไปแล้วก็ work from home ไปเจอเจอกันได้ อีกคลิปต่อไปเนี่ยแหละค่ะว่าผลของโควิดจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังจ้า